สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ปี พ.ศ. 2521 มาให้รับชมกันนะคะ เอเชียนเกมปี 1978 เป็นการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ประเทศไทยจำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพอีกวาระหนึ่ง เพราะปากีสถานซึ่งได้รับมอบหมายจากที่ประชุมมนตรีสหพันธ์ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้แจ้งไปยังสหพันธ์ว่าไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ เนื่องจากปัญหาทางการเมือง เศรษฐกิจภายในประเทศ และภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งเป็นเหตุให้ขาดดุลทางการเงิน นายอาลีผู้โต นายกรัฐมนตรีปากีสถานในขณะนั้น ได้สั่งระงับการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ผลจากการที่ปากีสถานขอคืนความเป็นเจ้าภาพ จึงได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสหพันธ์เอเชียนเกมขึ้น ในระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ 21 ณ ประเทศแคนาดา เพื่อหาประเทศเจ้าภาพแทนปากีสถาน และที่ประชุมได้มีมติขอร้องให้ประเทศไทยรับเป็นเจ้าภาพอีกครั้ง โดยสมาชิกสหพันธ์เอเชียนเกมจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งสิ้นสำหรับการเป็นเจ้าภาพ ยกเว้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการส่งนักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขัน ประเทศไทยจึงรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2521 ค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิด 1 บาท ซึ่งเป็นโลหะสีขาว เป็นทองแดงผสมนิกเกิล ตัวเหรียญไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตร ทางด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพล ทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถระดับพระอังสา ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายจะมีข้อความว่าประเทศไทย ทางด้านขวาจะมีข้อความว่าพ.ศ. 2521 ส่วนทางด้านหลังของเหรียญจะมีรูปสัญลักษณ์ของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ซึ่งประกอบด้วยดวงอาทิตย์แผ่รัศมีออกโดยรอบ ใต้ดวงอาทิตย์ดังกล่าวจะมีข้อความภาษาอังกฤษซึ่งบ่งบอกถึงการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ขนาบด้วยช่อฟ้าทั้งสองข้างของดวงอาทิตย์ ใต้ช่อฟ้าดังกล่าวจะมีข้อความภาษาอังกฤษว่า Bangkok 78 ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้าย จะมีตัวเลขซึ่งบอกราคาคือเลข 1 เป็นเลขอาราบิก ด้านขวาจะมีข้อความคำว่าบาท โดยมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าประกอบกันเป็นลวดลายประดับอยู่โดยรอบขอบเหรียญ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ปี 2521 นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ